สวัสดีครับเรียนพระคัมภีร์กับอาจารย์ริวนะครับ วันนี้เราจะศึกษายุคเวลาของกษัตริย์นะครับยุคของกษัตริย์เราได้แบ่งเป็นสองภาคนะครับก็คือยุคของอาณาจักรที่ยังเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ยุคของอาณาจักรที่ถูกฉีกเป็นสองประเทศนะครับผู้วินิจฉัยเป็นช่วงเวลาแห่งความมืดไฟวิญญาณที่ทุกคนไม่ได้แสวงหาพระเจ้าแต่ในช่วงนั้นฮันนาผู้ที่อธิษฐานอย่างตั้งใจก็ได้คลอดบุตรชายคนหนึ่งนะครับคนนี้ชื่อซามูเอลแล้วซามูเอลก็เป็นผู้ที่ได้ปิดความมืดแห่งไฟวิญญาณเขาก็ได้ให้ประชาชนฟื้นฟูไฟจิตวิญญาณในมิสบาด้วยแต่ประชาชนก็มาขอกษัตริย์ให้ซามูเอลแต่งตั้งกษัตริย์ให้พวกเขาแต่พระเจ้าตรัสกับซามูเอลนะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย1ซามูเอลบทที่8ข้อที่6ถึงข้อที่7นะครับพระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่าอย่างนั้นแต่ประชาชนก็ให้ซามูเอลเจิมกษัตริย์ให้พวกเขาแต่พระเจ้าก็อนุญาตให้ซามูเอลเลือกกษัตริย์ให้พวกเขาและคนที่ถูกเลือกก็คือซาอูลนะครับซาอูลเป็นกษัตริย์ที่ถูกเลือกตามใจชอบของประชาชนแล้วเราต้องเข้าใจนะครับว่าดาวิดเป็นกษัตริย์ที่ถูกเลือกและถูกเจิมตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอันนี้เป็นความแตกต่างระหว่างซาอูลและดาวิดนะครับก็เลยซาอูลก็ปกครองประชาชนอย่างดีในช่วงแรกแต่ในช่วงหลังเขาก็ทำผิดพลาดไม่เชื่อฟังพระยาเวห์ด้วยแล้วดาวิดก็ได้ชนะโกลิอาทศัตรูของพวกเขาแล้วประชาชนก็ติดตามดาวิดมากขึ้นชอบดาวิดมากขึ้นทำให้ซาอูลอิจฉาดาวิดแล้วซาอูลก็พยายามทำลายดาวิดอยากฆ่าดาวิดเลยนะครับแต่พระเจ้าปกป้องชีวิตของดาวิดเพราะว่าดาวิดเป็นผู้ที่ถูกน้ำพระทัยของพระเจ้าก็เลยพระเจ้าสถิตอยู่กับดาวิดแล้วปกป้องเขาแล้วนำทางให้ดาวิดแล้วซาอูลก็ได้ตายพร้อมกับลูกชาย3คนในสงครามแล้วดาวิดก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์นะครับดาวิดก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ทำผิดพลาดได้ก็เลยดาวิดก็ได้ทำบาปต่อหน้าพระเจ้าแต่สิ่งที่อยู่ในใจของดาวิดก็คือเขาอยากสร้างพระวิหารเมื่อเขาได้ยึดกรุงเยรูซาเล็มเมืองที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเขาก็ได้สร้างพระวิหารเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีแต่พลับพลาที่วางหีบของพระยาเวห์ไว้แต่ยังไม่มีตึกอาคารที่อยู่ถาวรได้ก็เลยดาวิดอยากสร้างบ้านของพระเจ้าให้พระเจ้าแล้วสิ่งนี้ก็ทำให้พระเจ้าชื่นพระทัยแต่พระเจ้าไม่อนุญาตดาวิดสร้างพระวิหารเพราะว่ามือของดาวิดเป็นมลทินเพราะว่าศัตรูของคนอิสราเอลถูกฆ่าโดยมือของดาวิดดาวิดเป็นนักรบที่ทำลายชีวิตของศัตรูจำนวนมากแต่พระเจ้าได้รับจิตใจที่ดีที่จะสร้างพระวิหารเพื่อพระเจ้าก็เลยตรัสกับดาวิดว่าลูกชายของเจ้าจะสร้างพระวิหารเพื่อเราแล้วดาวิดเป็นผู้ที่เขียนสดุดี 73 บทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอ่าน1 2 ซามูเอลกับสดุดีทั้ง73 บทที่ดาวิดเขียนนั้นมันช่วยให้เราเข้าใจชีวิตของดาวิดมากขึ้นนะครับเพราะว่าในเหตุการณ์ต่างๆดาวิดก็ได้เขียนเหตุการณ์นั้นในสดุดีทั้ง73 บทนะครับแล้วซาโลมอนก็ได้สร้างพระวิหารตามที่พระเจ้าตรัสกับดาวิดดาวิดก็ได้รวบรวมอุปกรณ์ต่างๆวัสดุต่างๆแล้วเงินทองอย่างมากเพื่อการสร้างพระวิหารแล้วดาวิดก็จากโลกนี้ไปแล้วดาวิดก็เป็นบรรพบุรุษของพระเยซูคริสต์ด้วยอันนี้เป็นความสำคัญในชีวิตของดาวิดแล้วผู้ที่สร้างพระวิหารก็คือกษัตริย์ซาโลมอนลูกชายของดาวิดเขาก็ได้สร้างพระวิหารแล้วถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลในช่วงแรกสมัยของกษัตริย์ซาโลมอนเขาก็ปกครองประชาชนอย่างดีเขาก็มีพระสติปัญญาอย่างล้นหลายในชีวิตของเขาทำให้ชาวต่างชาติและผู้นำในต่างประเทศเข้ามาเพื่อจะฟังเรื่องสติปัญญาจากกษัตริย์ซาโลมอนด้วยช่วงนั้นเป็นความจำเริญรุ่งเรืองในประเทศอิสราเอลอย่างมากแต่ในช่วงหลังกษัตริย์ซาโลมอนก็ทำผิดพลาดก็คือรับพวกมเหสี 1,000 คนซึ่งเป็นนางพนมแล้วสิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือพวกผู้หญิงที่เป็นมเหสีของกษัตริย์ซาโลมอนก็นำรูปเคารพของชาวต่างชาติเข้ามาในแผ่นดินของอิสราเอลด้วยทำให้ประชาชนมีใจที่ห่างไกลจากพระเจ้าแล้วกษัตริย์โซโลมอนเองก็เหมือนกันนะครับเขาได้สร้างวิหารของรูปเคารพเพื่อพวกมเหสีด้วยแล้วตัวเขาเองก็มีห่างไกลจากพระเจ้ามากขึ้นด้วยสิ่งนี้ก็เป็นปัญหาที่หนักที่สุดที่พระเจ้าลงโทษกับกษัตริย์โซโลมอนว่าในสมัยลูกชายของซาโลมอนพระเจ้าจะฉีกอาณาจักรเป็นสองประเทศก็คืออิสราเอลเหนือกับยูดาห์ใต้ซาโลมอนก็ได้เขียนสุภาษิตแล้วปัญญาจารย์แล้วเพลงซาโลมอนนะครับสุภาษิตก็เป็นเรื่องสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าที่ว่าความยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นน้ำพุแห่งปัญญาทั้งสิ้นของโลกแล้วถ้าสรุปคำสอนของปัญญาจารย์ก็คืออะไรนะครับชีวิตที่ไม่มีพระยาเวห์ก็คือชีวิตที่ว่างเปล่าที่ไม่มีความหมายไม่มีประโยชน์แล้วการสรุปของเพลงซาโลมอนก็คือเรื่องความรักที่พระเจ้ามีต่อประชากรของพระองค์นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่กษัตริย์ซาโลมอนเขียนด้วยพระสติปัญญาที่พระเจ้ามอบกับเขาแต่ซาโลมอนก็หันตัวจากพระยาเวห์ไปไกลแล้วนมัสการพระต่างๆของชาวต่างชาติพร้อมกับพวกมเหสีด้วยเพราะฉะนั้นกษัตริย์ซาอูลแล้วดาวิดแล้วซาโลมอนสามองค์นี้เป็นกษัตริย์ของอาณาจักรที่ยังเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับซาอูลก็ได้ปกครองเป็นกษัตริย์ 40 ปี ดาวิดก็ 40 ปี ซาโลมอนก็ได้ปกครองเป็น 40 ปีนะครับ ทั้งหมด 120 ปีเป็นยุคเวลาของอาณาจักรที่ยังเป็นหนึ่งเดียวกัน ก่อนที่ถูกฉีกเป็นสองประเทศ แล้วคราวหน้าเราจะศึกษาเรื่องยุคเวลาของอาณาจักรที่ถูกฉีกเป็นสองประเทศแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน สวัสดีครับ